โอเค จริงเราก็ยังไม่ไปไหนแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมเราแค่เครียดก็เลยไปเดินเล่นมา บิงก็ไปแป๊บเดียวเอง ฉันเห็นทะเลสาบของฮาร์รี่ ว่างเปล่า ไม่มีลมฉันเห็น ตึกแห่งคอโคซ่าอยู่ข้างหลังพระจันทร์ ภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาอะไร ผู้ตามหาความจริงกำลังออกเดินทาง มีรูใส่กุญแจไหมไม่มีใช่ไหม ขอเข้าลัทธิเลยได้ไหมเหนื่อยละ ผู้คนต่างจางหายไป ประตูทรงโค้ง แปลเหมือน Google ดิกเลย หลังคาหายไป ฉันมองหาบาบาบา ฉันเห็นดวงดาวสีดำ ถูกแขวนอยู่บนสวรรค์ และสายลม จากสายลมที่มีไอน้ำพัดมาจากทะเลสาบฮารีทำให้ใบหน้าของฉันเย็น แสงจันทร์ ทำให้แสงดาวหายไปหมดเลย ครับ มีสัญลักษณ์เหลืองๆนี่อีกแล้ว ฉันรู้สึกปวดหัวเวลาฉันมองมัน เกียจอ่าน คือไม่เห็นมีอะไรเลย คือเราต้องหาอะไรมาจุดไฟแน่เลย ถ้ามันเดินไปไหนไม่ได้ไม่ใช่หรอ อ๋อใช่มันเดินไปทางขวาได้นี่ลืมละ ขอค่าลัทธิเลยได้ไหมกูเหนื่อยแล้ว ก็ตายมานานแล้ว มีไฟแช็กอยู่ นะครับ ตอนที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันเข้าไม่ได้ฉันไม่ผ่านการทดสอบ และตอนนี้ฉันกำลังตามหาฉันหน้ากากผลิตแม่ไม่รู้อ่านว่าอะไร เขาจะทำให้เราชดใช้ต่อการกระทำอันชั่วร้ายของเราเขาจะโชว์เขาจะแสดงถึงความจริงมันเจ็บปวด มันเผาไหม้อยู่ข้างใน ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถอยู่ได้นาน ขอให้ไฟนี้ทำให้ฉันอุ่นจนสุดท้ายเขามาหาฉันด้วยเถอะ ฉันขอโทษ แต่ไม่สนแค่ได้ไฟแช็กละ เซฟ จบ part นี้ไปนอนเดี๋ยว ไม่เห็นติดเลย โอ้ มันเรียงกันแน่เลยอ๋อมันต้องเป็นตัวหนังสือ เสียงเพลงแห่งสายลม อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้าย โอเคอันนี้น่าจะเป็นแบบนี้ อ๋อไม่ใช่อ๋อ มันมีจำกัดจำนวนครั้งที่พลาดไหมวะเนี่ย ขี้เกียจอ่านจริงว่ามันเป็นภาษาอังกฤษยาว อ่านแบบ เกียจเดินใหม่ อันนี้น่าจะอันสุดท้าย ไม่ใช่ เครียดเฮ้ยเราคิดไว้แล้วเนี่ยนั้นจะเป็นอันสุดท้าย จะมาเถอะคิดว่าเดินเล่น จะมีอะไรโผล่มาไหมวะ สว่างแล้ว อะไรเหลืองๆอ่ะ คุณเห็นสัญลักษณ์เหลืองๆไหมไม่ได้เห็นแต่สัญลักษณ์เหลืองๆเห็นเป็นตัวเหลืองๆเลย กูเซฟภาพเข้าไฟล์แล้ว อะไรเหลืองๆทำไมเกมนี้มันต้องอะไรเหลืองๆด้วยวะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรท่านสิมันคืออะไร สัญลักษณ์แปลกๆนี่อีกแล้วเวลาฉันจ้องมองมันฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง พยายามเข้ามาในจิตใจฉัน ทิ้งมันไว้ที่นี่ก่อนดีกว่า โอ้โหเมาส์ออกไปลูกเกะกะ ลองอ่านอีกรอบ คุณเห็นมันไหมสัญลักษณ์สีเหลืองเอ้ยคุณเคยเห็นมันมาก่อนไหมสัญลักษณ์สีเหลือง เออเคยเห็นมาทั้งเกมนี่แหละ ไม่มีอะไรเลย ต้องการเราทำอะไรวะ มันต้องกลับไปที่ห้องมัน กลับไปได้ปะวะกลับไปจะตายไหมวะเนี่ย ไม่มีประตู กูหลุดเข้ามาในมิติมหัศจรรย์อะไรปะวะเนี่ย อ๋อมันมีทางซ้ายนี่หว่า เทปทุก2 นาที เฮ้ยอะไรแววแวว หนังสือทำไมหนังสือแววแวววะ ไหนดูหน่อย หนังสือเล่มนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ฉันก็ไม่มีอะไรดีเลยฉันสัมผัสได้แต่ฉันสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ เก็บไว้ก่อนหรือเผาดีเก็บลูก อย่าเผาของซีซัวสิลูก บางอย่างกำลังมาอ้า โอ้ไม่เอาได้ไหม เจ้ามนุษย์ตัวน้อยก็มาไกลแล้วแต่นี่ก็เป็นจุดจบของถนน ฉันคือคนที่ไม่ถูกที่ไม่มีชื่อ คนที่พูดถึงไม่ได้ นายสามารถพูดถึงฉันได้ในหลายทางแต่สิ่งเดียวที่ฉันตามหา คือคนที่เคยเห็นสัญลักษณ์สีเหลือง สรุปคือต้องเผาหนังสือทิ้งใช่ไหม ไม่เอาได้ไหม เมื่อคุณเห็นฉันฉันก็จะเล่นกับดวงตาคุณโอ้ไม่เอาฉาตายน่ากลัวได้ไหมขอ game over อย่างเดียวได้ไหม ก็มาถูกทางปะเนี่ย จำไว้ว่าฝ่ายที่8หรือ9โอ้บังคับเดินด้วย คือไอแซคป่าวะเนี่ย นั่งสิโชว์กำลังจะเริ่มแล้ว ใจจ้าค่ะ ราชาในสีเหลืองในชุดสีเหลือง เมื่อยามเช้าสีแดงมาถึงเราก็จะทำ เมื่อแสงดาวสีฟ้าหายไปทั้งหมดก็จะจบลง ความมืด ครั้งหนึ่ง เคยถูกล้อมไปด้วย คิงดอมอันเป็นที่รัก ของคาโคซ่าวันนี้เมืองมึงเคยสวยขนาดนี้กันไหมเนี่ย คิงได้จากไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ในภารกิจแห่งจิตวิญญาณ ครั้งหนึ่งเขาเคยสวยงาม แต่ตอนนี้เขากลายเป็นสิ่งประหลาดชั่วร้าย ต่อลูกสาวทั้งสองเขาคามิล่าและคาซินล่า เด็กทั้งสองถูกทิ้งเอาไว้ ในคาโคซ่า ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของคาโคซ่าไม่มีพระราชา และก็มีอีวิล มีปีศาจ โผล่มาใกล้ๆกับทะเลสาบและฮารี พวกนั้นไม่เคยยอมพ่ายแพ้ต่อแสงสว่าง คิดว่านะ พวกมันทำร้าย ความรู้สึกของคนแห่งคาโคซ่า หรือโคคาซ่าวะ ก็เป็นระยะเวลานานเกี่ยวกับการต่อสู้ อันนี้น่าจะเป็นไอ้หน้ากากอะไรสักอย่างที่เราพูดถึงบ่อยๆ ทุกคนต่างสวมหน้ากากของพระราชา mourning คืออารมณ์แบบเสียใจเวลามีคนตาย คือของเราไม่มีอ่ะ ของคนไทยไม่มี ต้อง mourning ก็นั่นแหละ ก็คนประหลาดกับเชือกสีเหลือง ก็คามิล่ากับคาซิซ่าก็เจ้าหญิงสองคน รู้ว่าเขาเป็นใคร เครียดจริงนะเนี่ย ก็คามิล่าก็บอกว่า คุณควรจะถอดหน้ากากนะ งั้นเหรอ คนแปลกหน้าถาม คุณควรจะถอดอะไร ฉันไม่ได้สวมหน้ากาก ตอบโดยพระราชา คือพระราชากลับมาโดยที่สวมหน้ากาก คิดว่านะ พระราชากลับมาโดยที่ไม่มีใคร คาดคิด กลับมาโดยที่ไม่มีใครคาดคิด แต่คามิล่ากับคาซิด้าต่างไม่พอใจ หลังจากอยู่อย่างทรมานมานาน เขาอยู่ แล้วตอน หลังจากอยู่อย่างทรมานมานาน พวกเขาก็เริ่มดูแลตัวเองได้ และคิงก็กลับมา เพื่อขอคิงดอมคืน ขออาณาจักรคืน พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อปกป้องคาโคซ่าไว้ การกลับมาของเขา และน้ำตาของเรา ในนั้นมีกับดัก ขี้เกียจอ่านแล้วมันยาวเกิน พูดง่ายคือเจ้าหญิงคามิล่าโดนจับไปแถวไปกับดัก เวลาผ่านไป คาโคซ่าก็ใกล้ถึงจุดจบ ความโศกเศร้าความเสียใจ จะจู่โจมจิตใจเขา เขาได้สูญสิ้นความหวัง แล้วก็กลายเป็นอาณาจักรชั่วร้าย และปีศาจก็ได้ปรากฏตัวขึ้น สวมหน้ากากพาวลิก พูดคุยกับคิง และ เสนอข้อตกลงให้ เสนอแค่อย่างเดียว ฉันคือความจริง ฉันคือค่าของ อิสรภาพที่ฉันนำมา ถอดหน้ากากออกซะ และรับการทดสอบของฉัน แต่ฉันได้เตือนคุณ มันจะนำความทุกข์มาให้ พระราชากลัวปีศาจมาก แต่เขาก็ตกลง ถ้าเกิดคุณชัวร์ถ้าเกิดคุณกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ ใช่ที่เป็นไอริเมก็มาไม่ได้ ฉันจะเห็นอะไรเมื่อฉันถอดหน้ากาก ความจริงอันโหดร้าย งั้นเหรอ เคียเนี่ยยกตัวไปมาเลย แล้วเวลาก็ผ่านไปอีก คามิล่ากับคาซินด้าก็ ปกครองอาณาจักรมืด โดยที่คิงถูกทอดทิ้งไว้ในคุก เดี๋ยวทำไมคิงไปอยู่ในคุกได้ เมื่อกี้คิงมันรับไม่ใช่เหรอ แล้วมันเกิดก็มีงานเต้นรำ ในงานเต้นรำคนแปลกหน้าก็เดินเข้ามา เชือกสีเหลือง หน้ากากผลิต ไม่รู้ผลิตแปลว่าอะไร เปิดดิกแป๊บได้ปะ รู้สึกค้าง หาข้ออ้างไม่อยากเล่นต่อ อ่านยิ่งอ่านยิ่งเครียด หน้ากากซีด หน้ากากติดซีด ที่ได้มาจากพระราชาคนที่แล้ว คาซิด้าหวาดกลัว ส่วนคามิล่าเดินเข้าไปหาพระราชาในชุดสีเหลือง คุณทำให้เราโศกเศร้า ทำให้พระราชาเราตาย คุณเป็นใครกันแน่คนแปลกหน้า มันควรจะฆ่าคนที่ฆ่าพ่อ ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่มาถามว่าเป็นใคร คนแปลกหน้าก็เข้ามาใกล้น้องสาว พี่สาว ไม่รู้ใครมีพี่เป็นน้อง ครั้งหนึ่งเคยเป็นพระราชา แต่พระราชาไม่อยู่ต่อไปอีกแล้ว ว่าไงดี ครั้งหนึ่งเคยมีพระราชา แต่ตอนนี้ไม่มีพระราชาแล้ว ฉันคือความจริง ฉันคือผู้ทำลายโลก ฉันเห็นอนาคต ฉันรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง ปีศาจแห่งความจริงก็ถอดหน้ากากออก ก็เป็นอีเหลืองๆนี่ใช่ไหม และสัญลักษณ์ก็เผา หน้าตัวเองเหรอ โอ้ คามิล่ากับคาซิด้าก็กรีดร้อง ควรกรีดร้องว่ามีคนเผาหน้าตัวเองให้ดูเนี่ย โอเคครับ งั้นจะบอกว่าอีซ้ายขวานั่นคือคาซิล่ากับคามิล่า เอาล่ะ เจ้ามนุษย์นี่ถึงเวลาแห่งการตัดสินแล้ว ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม การอื่น เคยเห็นสัญลักษณ์สีเหลืองไหม กูก็ต้องเห็นป่ะว่ามันอยู่ที่พรมกูเนี่ย ความจริงคือ ค่าใช้จ่ายของอิสรภาพที่ข้านำมาให้ ถอดหน้ากากออกแล้วรับสิ รับการทดสอบจากข้าสิ คือจริงๆอยากตอบว่าไม่นะ แต่คือมันอยู่ที่พื้นพรมขนาดเนี้ย ในการทดสอบกู โหเดินช้าช้า นี่คือความจริง ถึงเวลาที่นายต้องจดจำแล้ว นายมีความผิด อ๋อไม่ใช่ความผิดของนาย ความผิดของนาย 3 อาทิตย์ที่แล้วในบ้านของไอแซค กูไปฆ่าไอแซคเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ววันเนี้ย ทำไมนายถึงพาฉันมาที่นี่ล่ะไอแซค ฉันมีบางอย่างจะให้นายดู จำผู้หญิงผมสีบลอนด์ที่เราเจอเมื่อไม่กี่วันก่อนได้ไหม จำได้เธอน่ารักดี เธอน่ารักแต่ก็เป็นคนที่มีทัศนคติแปลกๆนะ ยังไงก็ตามฉันจำเธอได้ แต่เธอเด็กไปสำหรับพวกเรา นายว่างั้นมะ อาจจะไม่ก็ได้ เธอเด็กไปสำหรับพวกเราแน่นอน แล้วนายพาฉันมาที่นี่ทำไม อย่าบอกมึงจับผู้หญิงมาข่มขืน จับผู้หญิงมาข่มขืนแน่ๆเลยค่ะ อย่าตื่นช้าๆด้วยมาเครียด เกิดอะไรขึ้นนี่กลิ่นอะไรเนี่ย ไอแซคนายเยี่ยมนะมิคาเอล ตามฉันมา แต่ กูเห็นศพ ตอนแรกนึกว่าจับมาข่มขืนที่มึงจับมาฆ่าเลยเหรอ พระเจ้า นายทำอะไรไอ้แซค เธอปฏิเสธโอ้โหมึงจีบผู้หญิงไม่เป็นเนาะ นายฆ่าเธอเพราะเธอปฏิเสธนายเนี่ยนะ ฉันไม่ได้อยากฆ่าเขา มันเป็นอุบัติเหตุ เธอโจมตีฉัน ฉันแค่อยากสั่งสอนเธอ โอ้โห มึงเป็นมิสเตอร์เกย์เหรอวะ แต่มันเกิน มันเอาแพงมันเกินเลยไปหน่อย นี่มันเกินเลยไปหน่อยแล้วว่าเลือดเต็มพื้นขนาดนี้ เธอตายแล้ว นายฆ่าเธอ ทุบแหละ ฉันจะไปจากที่นี่ ไม่เดี๋ยว คือมึงฆ่าคนแล้วมึงพาเพื่อนมาบอกทำไมวะ นายไปไม่ได้ ถ้านายเคยเห็นแล้ว ว่าไงนะ นี่มันความผิดของนาย ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย นายมันฆาตกรซาดิส วัดเลือด เลือดของเธอ เธอบังคับให้ฉันทำแบบนี้มิคาเอล ตอนนี้นายเป็นผู้เกี่ยวข้องแล้ว ไอ้สารเลว ถ้าเกิดนายช่วยฉันออกไปจากตรงนี้มิคาเอล นายจะต้องช่วยฉัน ไม่ว่านายจะชอบหรือไม่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ทำงานกันเถอะ สรุปคือไอแซคมันเคยฆ่าผู้หญิงนั่นเหรอ นายจะสงสัยว่าทำไมนายจำอะไรไม่ได้ใช่ไหมมิคาเอล ฉันบอกแล้วความจริงจะถูกเปิดเผย สิ่งที่ปิดกั้นความทรงจำของนายได้ถูกเปิดออกมาแล้ว ไอแซคได้เผชิญหน้ากับความจริงของเขาแล้ว และตอนนี้ก็เป็นทีของนาย นายทำอะไรกับเขา ความจริงของเขามันเจ็บปวด เจ็บปวดมาก <laughs> กูว่ามึงโซซาดิสกว่าไอแซคอีก เอาละ แล้วเราก็จะได้เห็น ผ้าม่านได้ถูกเปิดออกแล้ว อันนี้กูยังอยู่ในโชว์อะ ฉันรู้ว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อน แต่นั่น ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว นายไม่รู้จักเขา ยังไงนายก็ไม่ควร แต่ก็นะ หมายความว่าไง เขาคือพระราชาของฉัน พระราชา หมายความว่าไง เขาแสดงให้ฉันเห็น อาณาจักรของเขา อาณาจักรที่สาบสูญ คาคอซ่า ที่ที่ดวงดาวสีดำถูกแขวนไว้บนสวรรค์ เมื่อพระอาทิตย์สองดวง จมลงไปในทะเลสาบแห่งฮารี จิตใจของฉันถูกเปิดออก ความทรงจำแห่งหน้ากากสีซีด แปลมาไม่ได้เรื่องเลยกู มันไร้สาระ เธอกำลังท้าทายฉัน นายไม่เข้าใจ ฉันไม่ได้เสแสร้ง พระราชาในสีเหลือง ฉันเคยเห็นมันมาก่อน ปิดปาก <laughs> ไม่ใช่ หยุด ความตายอันไม่เจ็บปวด กำลังรอเขา เพื่อความยินดี ถ้าเกิดความตายมันยินดีก็ให้เขามาตามหาที่นี่ หยุด นายสนใจไหม นายจะต้องเจ็บปวดในความทุกข์ เหมือนกับที่พระราชาโชว์ฉัน และความจริงก็มาถึงอะไรเยอะแยะวะเนี่ย สัญลักษณ์สีเหลือง ชำระล้างฉันด้วย ลัทธิมึงคือมึงพูดจนคนฆ่ามึง แล้วมึงบอกให้สัญลักษณ์สีเหลืองชำระมึงเนี่ยนะ ในวินาทีนั้น ไอแซคก็เห็นมัน ไม่ชัดแต่ก็มากพอ สัญลักษณ์สีเหลือง เป็นวินาทีที่เห็นเธอตาย คุณก็โดน มาร์กไว้ด้วย เกมของฉัน โชว์ของฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว ความทรงจำเหล่านี้ความจริงอันเลวร้าย ฉันจะโชว์ให้มันเห็น แต่มีแค่ชั่วขณะหนึ่งที่คุณเป็น ไอแซคไม่สามารถทนความจริงได้ แล้วนายล่ะ นายจะทนได้ไหม นายจะรู้กับความจริง นายจะทนอยู่กับความจริงที่นายเห็นได้ไหม กูไม่ใช่คนฆ่าเปล่าวะ ไม่ใช่คนฆ่าแล้วก็อยู่ได้ งั้นก็ไปที่องค์สุดท้ายกันเถอะ อยู่อย่างผิดบาป และได้ลืม คาร์ลซ่าที่สาบสูญ จบแล้วใช่ปะ ฉัน มีชีวิตรอด คือมึงไม่ได้ฆ่าคนเว้ย มึงไม่ใช่คนฆ่า มึงก็ต้องรอดสิวะ โอ้โห จะเดินแบบนี้ ความคิดของฉัน เป็นไปด้วยตัวมันเอง พระราชาสีเหลือง ได้แสดงให้เห็นสิ่งที่มากเกินกว่าที่ฉันจะรับได้ ฉันร่วมมือกับฆาตกร ฆาตกรที่เคยเป็นเพื่อนฉัน แต่ฉันไม่อยากตาย และตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ ว่าฉันควรเลือกมันไหม ฉันจำไม่ได้ว่าฉันออกมาจากที่นั่นได้ยังไง ฉันออกมาด้วย จิตใจที่มันพังแล้ว แต่ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งแรกที่ฉันจำได้คือฉันไปที่บ้านของไอแซค ไปที่ชั้นใต้ดินที่ที่เขา ฉันไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนอกจาก แค่อย่างเดียวเท่านั้น หนังสือที่ฉันเจอในขณะที่ไปเจอพระราชาสีเหลือง หนังสือของเขา ดีนะไม่ได้เผาทิ้ง หนังสือ ฉันต้องอ่านมัน ฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากอ่านมัน เหมือนมีด เหมือนกริช ทุกคำพูดแทงเข้ามาในจิตใจของฉัน ในวิญญาณของฉัน มันเหมือนโชว์ของพระราชาสีเหลืองที่เขาได้แสดงต่อฉัน คาคอซ่า คามิเลีย คาซินดา และหน้ากากสีซีดทั้งหมดถูกเขียนไว้ในหนังสือ ฉันไม่เคย เห็นมัน ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นแค่องค์แรก มันมีองค์ที่สอง โอ้ มันเจ็บปวดเหลือเกิน คำพูดเหล่านี้ คำพูดเลวร้ายเหล่านี้ มันช่างเจ็บปวด มันเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ฉันหยุดอ่านไม่ได้ แม้ว่ามันจะทำร้ายฉัน ฉันต้องอ่านมัน อ่าน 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 โอ้ กูควรจะเผาทิ้งจริงด้วย ฉันรู้ว่าฉันหยุดไม่ได้ มันคือความจริง โอ้ พระราชาสีเหลือง มันต้องเป็นสีเหลือง หน้าตาเหมือนมินเนี่ยนในหลีกเลย ถ้าเปลี่ยนสีหน่อยนะ ตอนจบขององค์สุดท้าย หรือเปล่า คนที่ แต่เธอได้เห็นแล้วใช่ไหม สัญลักษณ์สีเหลือง ควรจะเผาหนังสือทิ้งจริงๆด้วย จบละเกมสั้นๆ ง่ายๆ แค่ชั่วโมงเดียวเอง ถ้าเป็นคนที่เล่นเก่งๆคงแป๊บเดียวแหละ ก็ไปแล้วละกัน